สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันก่อนเนี่ยนะครับเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับความน่ากลัวของพรีเมียร์นะครับผมหรือว่าท่านผู้นำแห่งสหภาพโซเวียตที่ขึ้นชื่อนะครับผมเรื่องความน่ากลัวความโหดร้ายนะครับอย่างท่านผู้นำโจเซฟสตาลินนะครับที่เรียกได้ว่านะครับผมน่ากลัวถึงขนาดที่ถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับผมได้ฟังสุนทรพจน์ของสตาลินจบแล้วหยุดปรบมือเป็นคนแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยนะครับผมจะโดนจับเข้าคุกกูลากเลยทีเดียวแค่นี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่าคนชาวโซเวียตเนี่ยเขากลัวสตาลินกันขนาดไหนแต่ถึงสตาลินเนี่ยจะน่ากลัวขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับชายคนหนึ่งนะครับผมที่กล้านะครับด่าสตาลินต่อหน้าเลยและยังไม่พอนะครับผมยังกล้าไปตบหน้าสตาลินอีกด้วยเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมคือนายกรัฐมนตรีแห่งมองโกเลียที่มีนามว่าเพลจีดินเกนเดนนะครับเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมและเขาไปตบหน้าสตาลินได้ยังไงถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับนายเกนเดนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองชาวมองโกเลียที่มีหัวนะครับผมเป็นฝั่งซ้ายจัดซึ่งสำหรับใครยังไม่รู้นะครับผมในช่วงประมาณปี 1930 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมองโกเลียเนี่ยนะครับผมยังเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบของคอมมิวนิสต์อยู่ซึ่งก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของมอสโกโดยตรงเลยนะครับในปี 1932 เนี่ยนายเกนเดนเนี่ยนะครับผมได้รับตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีจากการสนับสนุนนะครับผมของสตาลินแต่นั่นเนี่ยนะครับผมก็ทำให้มองโกเลียเนี่ยยิ่งตกไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตมากขึ้นไปอีกซึ่งสตาลินเนี่ยก็ได้เป็นคนนะครับผมควบคุมนโยบายต่างๆนานาให้กับมองโกเลียนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายขนาดนั้นแต่เรียกได้ว่ามันมีอยู่นโยบายหนึ่งนะครับผมที่นายเกนเดนเนี่ยพอได้รับคำสั่งแล้วเนี่ยก็ไม่พอใจคำสั่งนี้เป็นอย่างมากเลยมันคือคำสั่งที่บังคับให้รัฐบาลมองโกเลียเนี่ยทำการนะครับผมปราบปรามล้างบางนะครับผมศาสนาพุทธออกไปจากประเทศนะครับผมรวมไปถึงการกำจัดนักบวชพระลามะเนี่ยนะครับผมออกไปถึง 100,000 คนเพราะสตาลินมองว่าพวกพระพวกนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นศัตรูภายในของตัวมองโกเลียเองให้กำจัดไซหมดซึ่งเรียกได้ว่านายเกนเดนเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหัวซ้ายจัดเป็นผู้ฝักใฝ่ในคอมมิวนิสต์สังคมนิยมเนี่ยแต่เขาก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับผมที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นอย่างมากเลยซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมได้เคยกล่าวไว้ว่าบุรุษ2คนนะครับผมที่มีความหลักแหลมมีความฉลาดมากที่สุดในโลกตั้งแต่โลกเคยมีมาเนี่ยนั่นคือนะครับผม1เลนินกับ2นะครับผมพระพุทธเจ้าครับซึ่งพอเกนเดนเนี่ยได้รับคำสั่งแบบนี้จากสตาลินมาเนี่ยนะครับผมเขาก็ไม่พอใจและไม่ปฏิบัติตามนะครับผมเป็นคนที่ขัดขืนคำสั่งของสตาลินนั่นเนี่ยนะครับผมทำให้ในปี 1935 เนี่ยเกนเดนเนี่ยนะครับผมถูกเชิญให้ไปที่มอสโกเพื่อไปพบกับสตาลินและอธิบายกับเขาว่าทำไมเนี่ยถึงไม่ยอมทำตามคำสั่งของเขา ซึ่งเรียกได้ว่าก่อนที่เขาจะเข้าพบสตาลินเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้ทำการเมาย้อมใจไปก่อนเลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ากินเหล้าเนี่ยแบบสุดๆเลยนะครับเมื่อเจอกับสตาลินปุ๊บเนี่ยก็ได้ทำการคุยกันนะครับผมแล้วก็มีการเถียงกันเล็กน้อย จนนายเกนเดนเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเกิดน็อตหลุดแล้วก็ด่าสตาลินไปว่าแกไอคนจอร์เจีย แกมันไม่ต่างอะไรจากพระเจ้าซาร์เลย ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นคำดูถูกที่รุนแรงมากๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นายเกนเดนเนี่ยได้ทำการง้างมือนะครับผมแล้วก็ตบไปที่หน้าสตาลินหนึ่งชาติทำให้ไปป์อันโปรดของเขาเนี่ยนะครับผมได้พังลงไปด้วย แล้วเขาก็ยังพูดกับสตาลินอีกนะครับว่ามองโกเลียเนี่ยจะไม่อยู่กับโซเวียตแล้วเดี๋ยวจะไปพึ่งใบบุญของจักรวรรดิญี่ปุ่นแทนจะไปเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแล้ว ซึ่งพอฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็คงคิดนะครับผมว่านี่เนี่ยจะเป็นจุดจบของนายเกนเดนแล้วแหละถูกไหมไม่น่าจะมีใครกล้าหาญพูดหรือว่าทำอะไรกับสตาลินได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่ายังก่อนนะครับผมนายเกนเดนเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาและเขาไม่ใช่ชาวโซเวียตเขาเนี่ยเป็นผู้นำรัฐของมองโกเลียนะครับผมสตาลินเนี่ยจะมาเก็บเฉยๆเนี่ยคงไม่ได้นายเกนเดนเนี่ยเลยกลับมองโกเลียไป แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะรอดจากเงื้อมือของสตาลินไปได้ง่ายๆหรอกนะครับสตาลินเนี่ยก็ได้สั่งนะครับผมให้จอมพลที่เรียกได้ว่าคุมนะครับผมกองทัพบกของมองโกเลียเนี่ยที่มีชื่อว่าจอมพลชอยเบลซานนะครับทำการนะครับผมบุกไปจับกุมนายเกนเดนนะครับผมแล้วก็ส่งไปขึ้นศาลที่มอสโกในข้อหาของการบ่อนทำลายนะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างมองโกเลียและตัวของโซเวียต บวกกับอีกข้อหานั่นก็คือเป็นสายลับให้กับจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมซึ่งโทษของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือถูกตัดสินให้ประหารชีวิตนั่นเองนะครับนี่เนี่ยนะครับผมก็เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ได้เคยตบหน้าสตาลินไป และทำการด่าสตาลินแบบเปิดเผยอีกด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยถูกไหมครับท่านผู้ชม ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขอได้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ